สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้มาพบกับพี่โบจังกันนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเด็กๆ ได้เรียนเรื่องอักษรสูงไปใช่ไหมคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอักษรกลางกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปเล่นเกมกันเลย เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ทายถูกกันบ้างไหมเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะที่ทายไปมีพยัญชนะต้นตัวอะไรบ้าง เก่งมากค่ะก็จะมีตัวกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าบอใบไม้ปอปลา และออ่างนั่นเองค่ะ พี่โบจังขอเพิ่มอีก2ตัวนะคะ นั่นก็คือตัวดอชดาและตอปะตักนั่นเอง พยัญชนะเหล่านี้ก็อยู่ในอักษรกลางนั่นเองค่ะ เด็กๆลองนับดูสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ตัว เก่งมากค่ะ มีทั้งหมด 9 ตัวนั่นเอง แต่ว่าเด็กๆจะจำได้ไหมคะว่ามีตัวอะไรบ้าง วันนี้พี่โบจังก็จะมีหลักการจำมาให้เด็กๆนั่นก็คือ
นั่นค่ะ
ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง หรือที่เราจำกันง่ายๆหรือสั้นๆว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนั่นเอง เมื่อเด็กๆจำได้แล้วเราก็มาดูการผันวรรณยุกต์ของอักษรกลางกันค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นคำเป็นและคำตาย ก่อนอื่นเรามาดูการผันวรรณยุกต์อักษรกลางที่เป็นคำเป็นกันค่ะ พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ ผันได้ครบ5เสียง และผันเสียงตามรูปวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น กา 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 ก้า กา กา ปา ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า ต่อไปเรามาดูคำตายกันค่ะ คำตายมีพื้นเสียงเป็นเสียงเอก ผันได้4เสียง และผันเสียงตามรูปวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น ตาก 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 จาก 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 เป็นไงคะเด็กๆพอจะทำได้กันไหมเอ่ย วันนี้ก็หมดเวลาของพี่โบจังแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้พี่โบจังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ